นี้ลูกยังไม่ยอมดู Star Wars เหมือนพ่อมันแม้แต่ภาคเดียว
แล้วแล้วไม่ยังไม่ก็มีเพลงเลยนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะทุกคนมีความสุขกับการที่ได้ลองเรียน
อืม
แต่ตอนนี้ลูกชักเริ่มชอบ character ตามแล้วนะชอบโยด้าชอบลุคสกายวอล์กเกอร์อย่างเงี้ยแบบเออดีมากลูก
เออ เออ
ลูกชายเรามีมีโอกาส
ลูกชายน้อยมากลูกสาวสิชอบตามเรา
เอาเหรอ
<laughs>
แต่ลูกชายก็ลูกชายยังไม่ค่อยอิน
คือเราเราเรา
คือถ้าถือปุ๊บคือฟันแหลกเลยเพราะเขา
ฟันอย่างเดียว
คือเราถ่ายทอดความ
ตัวเล็กอ่ะ
ดี เอ็น เอ ลงไปในตัวลูก
ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ความเป็นทั้งเลโก้และ Star Wars ไปรวมอยู่ในตัวลูก
เราเป็น
อืม
ชอบ
ๆเหมือนแม่คายตะขาบพ่อก็คายเหมือนกัน
สำเร็จไหม
แต่ถ้าลูกสาวเรา
<laughs> ต่างคนต่างกาย
ใช่
ถ้าลูกสาวเราจะเป็นเจไดได้ใช่ไหมคะ
คือตอนนี้ลูกเปรียบเสมือนเจไดอยู่แล้วเพราะมันสั่งพ่อแม่ทำทุกอย่างได้หมดเลยอ่ะมันชี้นิ้วสั่งพ่อแม่ก็ต้องทำตาม
คือชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลย
ลูกอ่ะ
ใช่แต่แม่เนี่ยเป็นเจไดของจริงในบ้าน
อ่าพี่เบน
เรายอมไหมเรายอมไหม
พูดน้อย
ก็ต้องยอมไม่ยอมก็คอขาด
แต่พอพอเลโก้มันมีมี
เราพูดน้อยพูดน้อย
เออเลย
มีคอลเลกชัน Star Wars ให้สะสมให้เลย
ใช่
ชอบมาก
เออ
คือมันเป็นการรวมตัวอย่างที่น้องโอบพูดเลยมันเป็นการรวมตัวของคนที่รักทั้ง
ตัวอีกเลย
การต่อเลโก้รวมถึง Star Wars เพราะว่าเราเกิดมากับ
เชิญแล้วเชิญชวนเข้างาน
จอร์จลูคัสตั้งแต่เราเด็กๆทุกคนแล้วลองคิดคิดภาพดูนะหนัง
ชอบ
Star Wars สมัยที่พวกเราดูตั้งแต่เด็กอะ
เออ
อืม
จนถึงทุกวันนี้มันยังทันสมัยอยู่เลยอะ
ค่ะ
ใช่
ฉากอวกาศคือสมัยนั้นไม่มี ซี จี นะเขาทำได้ยังไงจนถึง
เท่มาก
ทำได้ไง
ทุกวันนี้ ดังนั้นแล้วการ
เออ
collab กับเลโก้มันเป็นอะไรที่แบบแล้วเราได้มาต่อยาน
เลโก้ใช่เลย
Millennium Falcon เองอะไรอย่างเงี้ยมันมันที่สุดของที่สุดแล้วครับ
เออ เออพี่เบนซ์เชิญชวนนิดนึงค่ะพี่เบนซ์พี่มิกเชิญชวนสาวก
กับสาวกเลโก้แล้วก็สาวก
เออ
เหมือนเรา
Star Wars
จริงๆอ่ะตัวเบนอ่ะไม่ได้ไม่ใช่สาวกโดยตรงนะแต่เชื่อไหมพออยู่นานๆก็ก็ซึมเหมือน
อืม
ซึมซับ
กันนะ
ซึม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 
เพราะว่าเวลาเขาแบบชอบมากๆใช่ไหมเขาก็เอาเลโก้กลับไปต่อที่บ้านบางทีก็ขโมยของนางมาต่อนี่ต่อไปหลายอันแล้วนะ
เออ
ใช่
บางทีก็เนาะสี
เออ
ใช่
ขาวสีดำอะไรไม่รู้มั่วไปหมดคือจะบอกว่าหลายๆคนที่ชื่นชอบอะค่ะครั้งนี้จะเป็นโอกาสดีมากๆเพราะว่าเขาครบ ยี่สิบห้า ปี Star Wars ด้วยเนาะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็จะได้มา ฝึกใช้ดาบของจริง
lightsaber
อืม
<laughs> ซึ่งเรารู้สึกว่าเออ
ฝึกเป็นเจได
เออมันเท่ดีนะพี่เขาแบบมีคนมาสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง
หลายๆคนที่แบบว่าโดยเฉพาะเด็กๆที่ชื่นชอบอ่ะเป็นว่าน่าจะชอบมากโดยเฉพาะลูกเราเอาจริงอ่ะนางก็ยังไม่ค่อยได้ดูหนังอะไรจริงจังเมื่อกี้นางก็หนุกเออใช่แค่นั้นก็หนุกแล้ว
เมื่อกี้ยังสนุกเลยเนาะ สนุกแล้วแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือตรงเนี้ยเขาจะมีอุโมงค์
อ่ะ
ค่ะ
อุโมงค์ที่โชว์ตัวหายากและเลิกผลิตแล้ว
ของ Star Wars
อืม
ของ Star Wars ที่เป็นเลโก้
เหรอ โอ
ค่ะ
้
ดังนั้นใครที่เป็นแฟนเลโก้และ Star Wars ควรจะมาดูเพราะมีให้ดูอีกไม่กี่วันแล้วถ้า
เออ
ถึงวันที่หกเนาะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมารวมตัวกันขนาดนี้ด้วย
เหรอ
ดังนั้นมาดูมาถ่ายรูปเก็บไว้
อืม
ถึงวันที่หกนี้
เพราะหลายตัวที่พ่อไม่มีพ่ออยากได้
ได้ <laughs> ขอแม่เลย
ของอย่างนี้เลยเหรอ
ก็มันไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวต้องไปง้อเมื่อกี้รู้แล้วว่าเจ้าของคือใคร
เฮ้ย มันไม่มีแล้วแต่ถ้าเกิดอยากเห็นของจริงเนาะ
เออ
อ่ะมาดูที่นี่
มาดูได้เลยที่พารากอนนะคะตั้งแต่วันนี้แหละถึงวันที่หก
อืม
หก
พฤษภานะคะ
ถูกต้อง
เออ
ยาวๆไปนะคะ
อ่ะ พี่อ่ะพี่เมย์ไม่ค่ะเรื่องเอาเรื่องราวเราเห็นข่าวเป็นยังไง
ครับ ทีก็มีเรื่อง
เกิดอะไรขึ้นไง
บ้างคะพ่อ
คือจริงๆเนี่ยคืออ่ามีคนส่งมาให้มิก
ก็เห็นก่อน
อืม
ตั้งแต่ เมื่อวานแล้วว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะเป็นข่าวนะ
อืม
มิกก็แบบจริงเหรอเขาคงไม่ทำกับเราอย่างนั้นหรอกมั้ง
เออ
อ่ะเสร็จพอถึงตอนเช้ามาก็อ่ะทีนี้ทุกคนก็โทรมาตลอดเลยแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่เราคิดคือโอ้โถเอ้ยเป็นข่าวจริงๆด้วย
เออ
นั่นแหละครับคือที่มาที่ไป
เออ
คือพอดีว่ามีทนายท่านหนึ่งไปแจ้งความเราสองคนว่าเราโฆษณา
ไม่ใช่ทนายด้วย ไม่ใช่ทนาย
ไม่ใช่ทนายไม่ใช่ทนาย
ที่ปรึกษาทางกฎหมายใช่
เออ
ใช่ใช่แต่ว่าผู้ชาย
อันนี้เข้าใจมาเสมอนะ
เออ ไม่ใช่
เออขอโทษ
พ่อใจเย็นพ่อใจเย็น
เออ
มีท่านท่านหนึ่งเอาใหม่
เออ
มีท่านท่านหนึ่งไปแจ้งความเรา
เออ
ว่าอ่าเราได้เหมือนโฆษณาเกินความเป็นจริงนะครับแล้วก็บอกว่ามีหลักฐาน
เกินจริง
จนสุดท้ายเขาไปฟ้องเรียบร้อยมั้งไปแจ้งความเรียบร้อยใช่ไหมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รับผมก็รอตำรวจโทรมาทั้งวันก็ไม่มีนะ
อืมค่ะ
ก็เลย
เออ
มันเป็นเรื่องน่าตกใจมากกว่าแต่สิ่งหนึ่งก่อนที่จะอธิบายทุกอย่างเลยมิกกับเบนซ์ขอขอบคุณทุกคนดีกว่าณตอนนี้
ค่ะ อืม
ที่ทุกคนโทรมาไลน์มา
เป็นห่วง
และหลายหลายคนไลน์มาโดยการบอกว่า
เป็นห่วง
น้องๆคงวุ่น
เออ
พี่ขอส่งกำลังใจให้
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่นะเราอ่านทุกอันแต่เดี๋ยวจะไล่ขอบคุณทุกคน
ไม่เพราะว่า
เออ
ครับ
คือโดยส่วนตัวเบนน่ะเบนเป็นคนไม่ค่อยเบนไม่ไม่ชอบทะเลาะกับใครเลยคือถ้าถ้าเกิด
อืม
อืม
รู้จักกันเนาะก็จะรู้ว่าเราแบบเป็นคนไม่ไม่ไม่ชอบทะเลาะกับใครแล้วก็ ถ้าคือถ้าทุกอย่างที่พูดเนี่ยไม่ว่าจะแบบเอ่อถ้าออกจากปากตัวเบนเองนะคะทุกครั้งที่เบนไลฟ์หรือว่าทุกครั้งที่เบนพูดน่ะ
ค่ะ
จริงเสมอ
อืม
เพราะว่าไม่ว่าเบนจะไลฟ์กี่รอบอะมันพูดเรื่องเดิมหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้ทำจริงๆเนอะป่ะเดี๋ยวเวลาเบนพูดมันก็จะบอกว่าตัวเบนเองนะเบนกินอย่างนี้เบนกินเวลานี้อะไรเบนก็กินอาหารเหลือแค่สองมื้อนะแต่ถ้าคนอื่นที่กินไม่เหมือนเบนน่ะอันนี้เบนไม่รู้แหละอันนี้อาจจะต้องไปปรับกันดูว่ามันควรจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าลดจริงไหมอะเป็นลดจริงนะแต่ว่าเป็นลดน่ะสองเดือนสิบโลไม่ใช่สองเดือนสิบห้าโล
อืม อา เออ เออ ค่ะ อา
นะคะแล้วพูดตลอดเลยว่าสองเดือนสิบโลแต่ว่าตอนนี้ลงไปแล้วสิบสามแปลว่าหลังจากนั้นน่ะหลังจากสองเดือนน่ะยังลงได้อีก
เออ เออ ค่ะ
อ่ะแค่นั้นเองซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเบนก็ไม่รู้ว่ามันมันมายังไงเหมือนกันแต่ว่า
อืม
เวลาเราพูดนะคะจะพูดเสมอว่าเอ่อเรากินจริงนะเราไม่เราทำมาหลายวิธีแล้วอย่างเช่นแบบอ่ะไปหาหมอก็แล้วยาก็กินแล้วฉีดแฟตก็ฉีดแล้วไปดูดไขมันก็ทำมาแล้วคือทำมาทุกอย่างแล้วสุดท้ายมันก็กลับมาอ้วนอยู่ดีถ้าเรากินเหมือนเดิม
อืม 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 เออ เออ เออ
แต่ว่าเรามาลงจริงเพราะว่าเรากินกุชช่านึกออกปะคืออันเนี้ยเรากินจริงแล้วเราก็จะมาบอกทุกคนว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะ
เออ อืม
แต่มันก็ได้ผลอย่างที่เราได้
ได้ผลไง
เออ
ผล
มิขอเล่าได้ไหม
ได้พี่มิกอะ
ค่ะ
คือเริ่มต้นเลยเนี่ย อ่าทุกคนก็น่าจะเห็นว่าหุ่นเราสองคน
ค่ะ อืม
บึบบับกันแบบว่าแล้ว
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยว
อืม
คู่เราเป็นคู่ที่ชอบกินอยู่แล้วทุกคนก็
ก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นใช่
อืม
รู้ ทีนี้พอมีเจ้าของของบริษัทอิชาติดต่อเบนซ์เข้ามาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
บอกว่าพี่เบนซ์ครับผมขอเวลาสองเดือนพี่ขอร้องช่วยกินแต่ของของผมได้ไหม
อืม
อย่าไปรีดอย่าไปลูดอย่าไปดูดอย่าไปอะไรทั้งสิ้นเพราะเบนซ์บอกอ๋อเคยทำมาหมดแล้ว
อืม
หลายปีแล้ว
มันก็ขึ้นอยู่ดี
มันไม่เคยได้ผล
เออ
<laughs> มันก็ขึ้นอยู่ดี
อ่ะ ลองดูเขาบอกถ้าเกิดพี่ทำสำเร็จ เดี๋ยวเรามาคุยกันพี่จะเอากี่กิโลเขาถามด้วยนะเบนซ์เป็นคนตอบเองว่ารอดูนะเดี๋ยวถ้าได้สักสิบจะมาคุยกัน
ใช่ เพราะตอนแรกอ่ะเขา
เออ
อ่ะ
คิดว่าเบนไม่น่าลงเขาจะขอแค่แปด
เขาก็เขาเองก็พูดมาว่าห้าหกเจ็ดแปดโลพอไหมเบนซ์เป็นคนเสนอเองนะบอ
เออ เออ
หนูน่าจะลงได้นะสิบได้
กว่าสิบเลย
อืม
ถ้าเขาก็บอกเอ้าถ้าพี่เบนซ์ลงได้สิบนะงั้นเดี๋ยวเรามาเซ็นสัญญาหรืออะไรกัน
แหละ ใช่
พอเวลามันผ่านไปสักเดือนกว่าๆเราก็ชักเริ่ม ไอ้นี่มันไม่ทำอะไรเลยเว้ยเฮ้ย
เออ
มันก็อยู่กับบ้านแต่แค่เริ่มเลือกกินมากขึ้น
อา
เปลี่ยนเวลากินนิดหน่อย เราก็เอ๊ะ
ใช่เปลี่ยนเวลา
ให้คนในบ้านยกลู่วิ่งมา
อืม
ก็ยังไม่ให้เราสอนนะว่าใช้ยังไงสักแป๊บยกจักรยานมาในบ้าน
เออ
เอ๊ะกุญแจมันไม่เคย มันยังไม่มาแปะที่แม่เหล็กดังนั้นมันใช้งานไม่ได้เราก็ดูไอ้นี่ไม่เคยใช้แน่นอน
ค่ะ เออ
เพราะเราอยู่ในบ้านเดียวกันไม่เคยใช้จนสุดท้ายไม่แบบเบนซ์อีกไม่กี่เหลืออีกสองอาทิตย์มั้งอีกสองอาทิตย์หนูต้องไปชั่งน้ำหนักแล้วนะ เดี๋ยวมันไม่ถึง
หนูยัง
เออ
<coughs> ปรากฏ สองสามวันหลังจากที่มิกพูดวันนั้นน่ะเขาชั่งน้ำหนักเขาได้สิบกิโล
อืม
จริงๆและเราอยู่ในเหตุการณ์เราเห็นอยู่แล้วว่าเขาไม่เคยได้ออกกำลังกาย ทีนี้นั่นแหละก็คือเป็นที่มาที่ไปว่าก็เลยได้เซ็นสัญญาทำกับอิชา
อืม
พอผ่านไปอีกสักแป๊บหนึ่งด้วยเรา ที่เราก็เริ่มไม่มีเวลาออกกำลังกายเราก็
ค่ะ
<coughs> เฮ้ยยายาอยู่ไหนวะ
เอาด้วย เออ
<laughs> เริ่มมาแล้วเปิดลิ้นชักอ้าวอันนี้นี่หว่าที่เขากินก็เริ่มกินบ้างพอกิน
สักหน่อย
เออ
ไปกินมาสองสามเดือนอ้าวทำไมมันลงฮะ
อืม
โดยที่เราไม่ต้องออกกำลังกายแค่นั้นเลย
อืม
แต่มันต้องควบคุมกับการกิน
คือตัว
แต่ไม่ว่าคือ
อาหารด้วยใช่ไหม
ต้องค่ะ
ทุกนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงหนึ่งคือทำไมเราถึงมานั่งพูดเราสนุกกับการ
อืม
เบนไลฟ์นะเบนอธิบายตลอด
ไลฟ์ทุกวันนี้เพราะเราดีใจที่คนเห็นผลแต่
อืม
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 จริงๆคือเราอยากช่วยคนที่ยังไม่เห็นผลมากกว่าคือลองเปลี่ยนเวลากินยาไหมครับเอ่อถ้าเกิดกินแต่เช้าแต่มื้อกลางคืนคุณกินเยอะ
อืม อืม อืม
ลองเลื่อนมาก่อนมื้อเที่ยงไหมครับคือเราช่วยเราช่วยทุกคนเพราะเราอยากให้ทุกคนได้เห็นผลเพราะเราเข้าใจว่าเดินไปไหนแล้วคนด่าว่าไอ้อ้วนเนี่ยมันเสียเซลล์มาหลายปีพอละจนตอนนี้แบบพอคนเริ่มทักเอ้ยกินตามไหมเนี่ยทำไมผอมลง
อืม เออ เออ
นี่แค่เนี้ยเราก็ดีใจแล้ว
แต่ไม่
ตัว ตัวผลิตภัณฑ์นี่คือเราเซ็นเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นพรีเซนเตอร์ไม่ใช่เจ้าของเราเป็นพรี
พี่เบนไม่ใช่เจ้าของเออ
เป็นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่บอส
เซนเตอร์
แต่กับข้อกล่าวหา
ด้วย
เออ
ที่หาว่าเราโฆษณาเกินจริงนี่มันแปลกใจอะไรยังไงไหมฮะ
เออ
มันก็เบนก็ตอบยากนะคืออันนี้ตัวเบนเองอ่ะเบนทำแล้วเบนเห็นผลจริงแล้วเวลาเบนพูดเบนพูดเสมอว่าอันนี้เบนกินแบบนี้นะแล้วตัวเบนเอ่อสมมติอ่ะเวลาเบนพูดเบนจะพูดตลอดเลยเบนกินตั้งแต่เช้าแล้วก็กินข้าวมื้อแรกเลยก็
อืม อืม
อืม
คือประมาณสิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงอีกมื้อนึงคือตอนก่อนไปรับลูกก็คือช่วงไปรับลูกอ่ะสี่โมง
ค่ะ
สี่โมง
ครึ่ง ห้าโมงไม่เกินหกโมงเย็นแต่ตอนเย็นเบนไม่ได้กินข้าวเนี่ยพูดอย่างนี้ตลอดเพราะว่าเบนน่ะปรับเวลาการกินด้วยแล้วพูดตลอดว่าถ้ากินเหมือนเบนน่ะ
เออ ค่ะ
ก็อาจจะอาจจะลงนะแต่ถ้าคุณยังคงกินเหมือนเดิมหมายความว่า
อืม
กินตอนห้าทุ่มแล้วนอนเลยหรือแบบยังกินปริมาณเยอะเท่าเดิมอ่ะมันก็ลงยาก
เออ
แล้วบางทีมันก็ยังบอกว่า
เออ
ถ้าคิดว่าจะกินเหมือนเดิมแล้วมากินยายาไม่ใช่ยาวิเศษนะคะ พูดตลอดว่าอันนี้ไม่ใช่ยาวิเศษนะคะคุณขาคุณต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย
ค่ะ เออ
มันเป็นแค่หนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้เราอ่ะสามารถลงได้
เออ ตัวช่วยอืม อืม
แต่ไม่ไม่เคยพูดเลยว่ากินแล้วลงแน่นอน
อ่า
แต่ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก่อนที่เราจะรับตอนนั้นคือเราก็เช็คว่ามีอย.มีใบจดแจ้งอะไรถูก
ครบ
แน่นอน
ต้องเราถึง
ครบครบทุก
แน่นอน
ทำ
อย่าง
เพราะเขาไม่ได้เพิ่งทำยี่ห้อนี้ครั้งแรก จริงๆอีชามีมาก่อนตั้งนานแล้วนะ
เออ ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เพิ่งมามีที่หนูครั้งแรกนะนี่เป็นเวอร์ชันที่ถูกปรับปรุงแล้ว
เออเออ แต่มันมาดังเพราะว่าช่วงที่เบน
แต่มัน
อ่า
เออ
ใช่มันไม่ได้เพิ่งมี
ที่เขาบอกว่าเขามีหลักฐานว่าแบบเคยไปทำคลินิกมาไปดูดไขมันแหละ
เออ
ดูหน่อยสิ ขอดูหน่อย
เออนั่นแหละไอ้ตรงหลักฐานนี้เราแบบ
เออ
คือ
เอามาเลยอยากดูด้วย
คือ ผมผมเป็นห่วงเขามากกว่านะครับ
อืม
พี่ผมไม่อยากพูดประโยชน์ที่ขอพูดนิดเดียวคือ
อืม
หลักฐานพี่เยอะทุกเรื่องเลย
เออ
เอามาคุยกันดีคุยดีๆก็ได้อย่าไปแบบนี้เลยเพราะมันหลายครั้งแล้วที่พี่มีหลักฐานแต่มันสุดท้ายมันไม่มี
เออ อ่า
แต่ว่า
คุยกันได้
ถ้ามีจริง ๆ เอามาให้ดูได้นะคือจริงๆอ่ะ
เอามาให้ดูเลย
เปิดหลักฐานหน่อย
เบน ใช่ใช่เอามาได้เลย
ไม่ต่อให้มีหลักฐานอะไรเราก็ชี้แจงได้หมด
อืม
ไม่เพราะว่าตัวเบนเองอะค่ะเบนเริ่มกินอิชาเนี่ยตั้งแต่ปลายเดือนตุลาปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
ปลายเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสาม
อืม
แล้วก็มาเปิดตัวเนี่ยก็คือเดือนมกราคมเนาะช่วงมกราก็คือประมาณสองเดือนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ออกอากาศไปเนาะ
เออ
ถ้าเกิดมีจริงๆอะก็คงจะต้องเป็นช่วงแบบตุลาถึงตั้งแต่จนถึงตอนเนี้ยเนาะตั้งแต่
อ่า
เออ
ตุลาจนถึงตอนเนี้ยถ้าเกิดว่ามีคลินิกไหนนะที่ที่เห็นเราหรือว่ามีหลักฐานว่า
มีรูป
อืม
เราไปใช้
วิดีโอก็ได้
เออบริการ
ไปใช้บริการในการดูดจริง
อ่า
ๆ หรือว่าไปฉีดสลายไขมัน หรือว่าไปรับยาสำหรับการลดน้ำหนักที่คลินิกไหน
อ่า อืม
บอกด้วยนะ อยากเห็นด้วย
ถ้าเกิดหลักฐาน
<laughs> เพราะก็
ฝาก
มันไม่มี
ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าไป
ด้วยนะ
ก็ไม่ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเราไปตอนไหน
ได้ไง
ฝากฝากฝากมาบอกด้วย
เออจริงๆอืม
ไม่
ถ้าไม่มีจริง
จริงๆมันโดนมันโดนดิสอย่างเงี้ยแล้วมันมันจะมีการแบบฟ้องกลับหรือว่าแจ้งความดำเนินคดีกลับอะไรไหม
ปกป้องตัวเองอย่างนี้ไหมครับพี่
แจงอะไร
พี่
คือคือตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาพูด
อืม
มันไม่จริง
อ่า
เราก็เลยพยายามคิดในแง่ดีว่าอ๋อเขากำลังมีคู่แข่งไปให้เขาทำแบบนี้เพื่อ discredit ละทางบริษัทอิชาหรือเปล่า
อืม อืม
คือแล้วแต่เลย
อันนี้เราเราต้องเตรียมหลักฐานสู้ไหมพี่
เรา ผมไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานอะไรสู้
เบนไม่
อืม
เลยเพราะว่าเราคือ
ไม่ไม่ชอบทะเลาะอะบอกแล้ว
เราพูดอย่างนี้ได้ไหมว่า
เป็นคนไม่ชอบทะเลาะ
เราคือหนึ่งคือเราไม่อยากทะเลาะกับใคร
ค่ะ
จะฟ้องหรือเปล่าทนายโทรมาเยอะมากวันนี้ว่าฟ้องเลยไหมผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอมานั่งคุยปรึกษากันก่อนดีกว่าไหมเพราะเราสองคนเอาพี่พูดตามตรงตั้งแต่พี่ๆทุกคนรู้จักผมและเบนซ์มายี่สิบกว่าปีเนี่ยเราไม่เคยมีข่าวเสียเลยนะ
อืม เออ ค่ะ อืม
เราเจอพี่ๆน้องๆเราไหว้ทุกคนนะผมยังแอบสิ่งเดียวที่ผมโกรธเขาคือคุณมาทำให้ผมเสียชื่อทำไม
อืม
อันนี้ผมโกรธเรื่องเดียวนะไอ้เรื่องอื่นอ่ะผมสามารถอธิบายได้หมด
อืม
แต่ประเด็นคือถ้าคุณเจ๋งจริงคุณลองโทรถามเราตั้งแต่แรกสิ
อืม
คุยกันดีๆก็ได้หรือต่อจากนี้ไปคุณจะรับทุกเรื่องของโลกนี้เลยไหม
อืม
สมมติยาสีฟันบอกว่าแปรงฟันแล้วฟันขาว
อืม
ใจเย็นอยู่ แปรงแปรงฟันแล้วฟันขาวถ้าฟันไม่ขาวจริงคุณพร้อมรับเรื่องของทุกยี่ห้อไหม
เออ
มันมันคือมันมันคือแบบ เรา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 รู้เบื้องหลังแต่เราไม่ไม่อยากพูดคือโอเคมันอาจจะด้วยทางธุรกิจที่มีคู่แข่งหรืออะไรอย่างนี้แต่แบบ
อืม
อย่าอย่าทำกับเราเลยเพราะเราไม่เคยทำใคร และเหตุผลที่เรามานั่งพูดถึงอิชาในทุกๆวันนี้เพราะเราลองมาหลายวิธีกันแล้วแล้ว
อืม
มันลงจริงๆอ่ะ
มันก็โยโย่กลับมา
อันนี้มันลงจริงๆอ่ะ
แต่สุดท้ายอันเนี้ยมันลงจริงเราเลยอยากจะบอกต่อกับทุกๆคนว่าลองไหมแล้วใครที่ลองแล้วมันไม่ลงคุยกับเราสิเราไลฟ์อยู่เรื่อยๆแบบลองเปลี่ยนเวลาไหมครับลองเอาไฟเบอร์ไปเพิ่มไหมครับเอ๊ะหรือลองเปลี่ยนอย่างนี้ครับมีคนหนึ่งนะที่ผมเล่าประจำคือกินไปสองกล่อง
อืม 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 ค่ะ
บอกไม่ลง
อืม
ทีนี้เขาบอกจะเลิกสั่งได้นะครับเอาไงดีเขาบอกอ่ะแต่เชื่อคุณสองคนเดี๋ยวสั่งต่ออีกหนึ่งชุดใหม่สองกล่อง เขาก็หายไปเราก็บอกลองเปลี่ยนเวลากินนะครับผ่านไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนาะสุดท้ายกลับมาบอกหลังจากกล่องที่สี่พี่ลงแล้วค่ะ
อืม
อะไรมันไอ้อย่างเงี้ยมันคือสิ่งที่มันทำให้เราอยากจะนั่งคุย
อืม
มันคือยืนยันว่าเราไม่เคยโฆษณาเกินจริงหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเลย
กับทุกคนช่วย เราช่วยทุกคนแต่คืออย่างที่บอกไอ้คำว่าเกินจริงมันคืออะไรอ่ะ
ไปย้อนดูไลฟ์พวกหนูได้
อือ ๆ
เพราะว่าเบนพูดเสมอนะ
เพราะเราลงเองเราเลยอยากมาพูด
เออคือเบนน่ะเบนพูดตลอดเลยว่า เวลาชีวิตแต่ละคนน่ะ ไม่เหมือนกัน การกินแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวเบนน่ะกินแบบนี้ เบนลงแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณกินแบบเนี้ยมันอาจจะไม่ลงเหมือนเบนก็ได้นะเออเบนจะอธิบายตลอดอะค่ะ
อืม
เพราะว่าเบนรู้อยู่แล้วว่า การทำอะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่มันจะปลอดภัยตลอดเวลา
อืม
หลาย ๆ คนก็คือโดนมาเยอะแล้วแหละเบนเห็นแล้วแหละเพื่อนๆพี่ๆในวงการก็โดนมาเยอะเนาะแต่ว่าสำหรับตัวเบนเองอะเบนพูดเสมอว่า
อืม
ถ้าเราทำนะเราจะบอกว่าเราทำแบบนี้เราเราถ้าไปย้อนดูไลฟ์ที่เบนพูดเบนพูดเสมอว่า อันนี้คือสิ่งที่เบนทำจริง
ค่ะ
แต่ถ้าตัวคุณเบนไม่รู้นะว่าผลจะออกมาได้เหมือนที่เราทำหรือ
เหมือน
อืม
เปล่าอืม
เขาอ้างว่าเขาก็ไปซื้อมากินแต่มันมีเอฟเฟกต์ว่านอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะอะอย่างนอนไม่หลับเบนพูดนี่นอนไม่หลับเหมือนกัน
เบนก็นอนไม่หลับเบนก็
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
พูด
แล้วก็บอกว่าหิวน้ำค่ะ
คอแห้งก็เราก็คอแห้งเหมือนกันแต่
เออ
หิวน้ำค่ะ
ประเด็นคือ
นอนไม่หลับค่ะ
สำหรับคนที่นอนไม่หลับบางทีมันมีตัวที่ชื่อว่า L-Carnitine คือตัวช่วยเผาผลาญ
ใช่
ค่ะ
บางคนกินตัวเนี้ย แล้วร่างกายมันเผาผลาญเลยนอนไม่หลับ
อ่ะ
ซึ่งเวลาอะไรที่เราไลฟ์เราก็พูดเสมอว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องกลัวนอนไม่หลับ
อืม
กินเช้าใช่
กินแต่เช้า อย่ามากินกลางวันนะ
อืม
แต่
เผื่อมันทำงานมาถึงกลางคืน
แต่บางคนกินแล้วง่วง
เออ
อา มันแล้วแต่เอฟเฟกต์แต่ละคน
ใช่
แล้วหลายๆคนก็กลับมาบอกว่าไม่เห็นมีปัญหาเลยกินก่อนเราไม่อยากให้คนกินก่อนมื้อเย็นซะด้วยซ้ำเพราะกลัวเขาจะนอนไม่
แล้ว
เออ
หลับ
อืม
คนเข้ามาตอบเต็มเลยอ๋อพี่ลงดีมากเลยครับพี่กินกลางวันหนึ่งเม็ดก่อนมื้อเย็นอีกหนึ่งเม็ดหลับสบาย
เออ
แต่ละคนก็
มันก็เลยแบบ
แตกต่างเห็นผลแตกต่าง
ไม่เหมือนกันใช่
เออ
หรือว่ามันหลักฐานที่เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะพี่เบนซ์ขาหรือว่าเป็นเพราะว่าที่
พี่เป็นพี่ถ้าถ้าหลังหลังจากวันนี้ถ้าเกิดว่ามีหมายมีหมายหรือมีอะไรจากทางเจ้าหน้าที่มาจริงๆจะเราจะดำเนินการยังไงอะไรเงี้ย
เออ
ก็ไปตามไปตามนั้นเลยค่ะ
พร้อมไปคุยเลยครับ ถ้ามี
อืม
ไม่ไม่ไปไหนอ่ะ
หมายถ้ามีหมายมาจะพร้อมไปคุยเลยเพราะอยากชี้แจงในมุมของเรา
ก็
เพราะว่า
เบนบอกแล้วเบนไม่ชอบ
หนึ่งใช่
ไม่ชอบทะเลาะกับ
มีปัญหา
หนึ่งเราไม่เคยทะเลาะกับใครสองเราไม่ชอบทะเลาะกับใครและสามคือถ้ามันไม่ดีจริง
ชาวบ้าน
ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนรู้จักเราสองคนว่าถ้ามันไม่ดีจริงมันไม่เคยเกิดขึ้นกับเราจริงเราไม่เคยพูด
หนูจะไม่เสียเวลาไม่หนูจะไม่เสียเวลามาไลฟ์เลยเสียดาย
อืม เออ
จะ
เวลาจริง
จ๋า
คะอย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่พี่ปิ๊กยกพูดอะคืออย่างนี้เราตกเป็นครอบครัวเราตกเป็นเหยื่อทางธุรกิจได้ไหม
ผม ไม่ไม่ใช่เหยื่อทางธุรกิจหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนเนี้ย ผมกับเบนซ์เออจริงและมีลูกๆอีกตกเป็นเหยื่อของสังคมเพราะคนคนเดียวที่ไปแจ้งความเรา
อืม
ไม่เอาจริงๆนี่นี่แอบงงนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
เราอ่ะบอกว่าเราลงสิบโลสองเดือนสิบโลนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ลงมาอีกสามเราลงมาสิบสาม
อืม
เอ่อเป็นว่าสิบสามอ่ะมันยังดูเป็นไปได้กว่าสามสิบนะ
ค่ะ
สามลงมาสามสิบโลหรือว่าแบบ เอ่อ เบนเบนว่ามันมีเคสอื่นที่มันน่า
เอางี้
น่าน่าสนใจกว่าเบนนะ
วันนี้นะวันนี้นะ
<laughs> เข้าใจไหม
พี่เอชุติมาโทรมาหาเลย
เออ
ฉันลงยี่สิบโลทำไมเขาไม่มาฟ้องฉันวะ
ยี่สิบเจ็ดด้วยพี่เออ่ะ
เออ เออ
พี่เอ
เออ
ถูกไหม
เออ
แล้วเขามีคนอื่นโทรมาอีกบอกว่าอ่ะแล้วแบรนด์อื่นที่บอกนั่งอยู่เฉยๆ burn น่ะทำไมเขามาฟ้องด้วยอ่ะบอกไม่รู้ผมผมไม่รู้
เป็นว่าแต่คือแต่ละ
ผมแค่งงว่าทำไมผมผมไม่รู้
คือแต่ละแต่ละยี่ห้อเนาะเขาก็จะมีจุดขายของเขาแหละที่มันที่มันก็ต้องหาจุดขายของตัวเองแต่อันเนี้ยเบนไม่ได้มีจุดขายอะไรเลย
อืม ค่ะ
คือเบนเอาตัวเองที่กินจริงๆมาเล่าเฉยๆ
เอาความเรียวของเรา
เหมือน
ใช่
นี่แหละ
รีวิว
ใช่
ใช่
ผ่านตัวเราประสบการณ์
เบนก็คือบอกว่าเออเบนกินแบบนี้นะแล้วเบนได้ผลนะแค่นั้นเลย
อืม
แต่เบนจะไม่ได้แบบโหกินแล้วมันแบบพี่กินสามเม็ดลงสามโลเลยอย่างเงี้ยไม่เคยพูดเลยเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้
เออ ค่ะ
คือจะไม่พูดเลยที่มันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ
เราก็จะพูดเสมอเช่นของเบนซ์เนี่ยสองเดือนเบนซ์ลงไปสิบ แต่มิกกินสองเดือนมิกลงแค่หก
อืม
แค่นี้มันก็แตกต่างแล้วไง
อืม
แล้วพี่เบนเมื่อกี้บอกว่าเคยเคยไป
เคยดูดไขมัน
ดูดไขมันอันนี้นานหรือยังไงหรือว่าเขาเขาควรจะเอา
สอง
สามเกือบสามปี
หลักฐานนั้นนะมายืนยันตอนนี้
เออ
สามสามปีที่แล้วมิกเป็น
หรือเปล่า
หลักฐาน
คนจ่ายเงินเอง
เออ
อย่า
<laughs> ชอบตรงนี้เหรอ มีเป็นคนจ่ายเงินเอง
confirm เป็นคนจ่ายเงินเองถ้ามี
ไม่อยากพูดเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสถาบันดูดน้ำดูดไขมันเขาจะเสียหมดเลยนะเนี่ย
เออเอางี้ดี
เออ
เพราะว่า
กว่าคือ
ญาติที่เขาญาติที่เขาบัญชีแจกมามาฟ้องไหม
ดูดแล้วมันโยโย่อ่ะ ไม่ถ้าพูดนี่
ไอ้ยานที่เขาพูดไม่เคยโผล่ไปเลย
สถาบันเจ๊งเลยนะ
อ๋อ
เออ
ผิดเลยครับถึงได้แบบว่ามาสิมาคุยกัน
แต่ว่า
เออ
คือ
เออ
เนี่ยถ้าพูดนี่คือ
ถ้าอย่างนั้นน่ะคุณโทรมาถามข้อมูลเราก่อนก็ได้เราให้ข้อมูลที่ถูกแล้วคุณคุณคุยสิ
เออ
คุณจะได้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องไปแล้วมาสู้กับสู้กับเรา
แต่จริงแต่จริงๆนะเบนคิดว่าถ้าสมมุติว่าดูรายการคุยแซ่บตลอดคือเรา
ไม่ใช่เอ๊ะ
อืม
ออกทีวีตลอดเนาะก็คือทุกคนก็จะเห็นพัฒนาการของเบนแหละว่าอ่ะเดี๋ยวบางทีเธอก็ผอมบางทีเธอก็
อืม
อืม
อ้วนแล้วแล้วระหว่างทางที่แบบเรากินลิช่าเข้าไปอ่ะ
เออ
ทุกคนที่อยู่ในใน ในรายการเองแล้วก็คนดูเองอ่ะเบนว่าเขาก็เห็นแหละมันจะค่อยๆ
เห็น
เออ
ค่อยๆค่อยๆเพราะว่ามันมีการพัฒนาของมันไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆแล้วก็ปุ๊บไปเลยอ่ะนึกออกปะเพราะว่าเบนว่าคนดูก็เห็นพอเบนออกออกทีวีอาทิตย์ละ
ค่ะ
สองน่าจะสองถึงสามวันด้วยซ้ำนะคะ
อืม
ก็น่าจะมีคนเห็นการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ถ้าถามอ่ะก่อนหน้านี้มีผ่าตัดกระเพาะด้วย <laughs> เราบอกว่า เอ้ยไปผ่าตอนไหนก่อนคือถ้าผ่าเนี่ยน่าจะได้นอนพักหรืออะไรสักอย่าง
เออ
แล้วก็น่าจะผอมได้มากกว่านี้อ่ะคือถ้ามันตัดมันตัดเยอะมากอ่ะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
เออ
มันคงไม่ได้ไม่ได้ตัวเท่านี้มันน่าจะผอมได้อีก
นี่ คือคนที่มาหาว่าเว้นตัดกระเพาะเนี่ยนะ เราถึงขั้นไปคุยกับหมอเลยนะว่าจริงๆแล้วคนที่ตัดกระเพาะต้องยังไงครับเขาบอกว่าต้อง
ก็ต้องมีแผลข้างบนอันนี้
ต้องมีน้ำหนักเกินแปดสิบห้าก่อน
อืม
และมีแผลตรงนี้กี่จุดเขาบอกว่าหมอคนนี้ทำเก่งสุดจะได้ประมาณแค่นี้
ข้างบนห้าจุดที่พี่เห็น
เบนก็เคยเปิดท้องโชว์แล้วทุกอย่างโชว์หมดแล้วซึ่งเราก็ไม่เคยโกรธเลยนะมันดีต่างหากที่เราบอกว่าเราไม่ได้เปิดแต่ว่าลองสิจากคือพูดง่ายๆเราเคยลองหลายแบบแล้วเราเสียเงินหลายแสนมาแล้วแต่มันไม่ได้ผล
อืม อืม
กลับมาเหมือนเดิมบอกเลย
พอเราเราเหลือหลักร้อยหลักพัน กลายเป็นเห็นผลเราเลยไม่อยากให้คนต้องมาเสียเงิน แบบไม่ได้ผลเหมือนเรา
อืม
แค่นั้นเอง ก็คือ เรื่องมันมีอยู่แค่นั้นแต่พอมาถึงตอนนี้ก็เลยแบบมันถึงขั้นที่ทนายโทรมาเยอะมากถึงขั้นแบบว่าแล้วคนที่เคยว่าจะเอาเรื่องด้วยไหมผมก็บอกยังผมยังไม่ค่อยอยากอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะผมยืนยันว่าเราไม่อยากทะเลาะกับใครเราไม่ชอบทะเลาะกับใคร
โอเคขอบคุณนะคะพี่
ครับขอบคุณนะครับ
แล้วไม่ฟ้องใคร
ฮะ
ไม่ฟ้อง
รอดูเขาก่อน
ไม่ต้อง
อ๋อ
ถ้าเกิดถ้า
หรอก ชื่อเสียงเขา